มาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ ทำไมคุณชอบช่วยเหลือคนอื่นจังเลยฮะ
ก็ฉันอยากช่วย คนเขากำลังลำบาก ฉันก็ต้องช่วยสิ
คนตั้งเยอะแยะไม่เห็นมีใครช่วย ผมเห็นแต่คุณนี่แหละที่เข้าไปช่วย
ก็คนเขากำลังลำบาก ถ้าฉันไม่ช่วย ฉันคงรู้สึกแย่ไปตลอดชีวิตแน่
ช่วยครั้งสองครั้งผมจะไม่ว่าคุณเลยนะจอย นี่คุณเดินผ่านใคร เห็นใครเขาลำบากคุณก็ช่วยเขาตลอด
นี่คุณ คุณจะให้ฉันเดินผ่านไปเฉยๆ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้เหรอ
ใช่ คุณก็แค่ทำเป็นไม่สนใจอ่ะ ก็แค่นั้น
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันทำไม่ได้ นี่คุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
คุณนั่นแหละที่ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่คุณจะหาเรื่องทะเลาะกับฉันใช่ไหม เรื่องแค่นี้ก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ใช่ มันเรื่องใหญ่สำหรับผม คุณช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองจะอดตายอยู่แล้วนะ ยังจะมาทำเป็นคนใจบุญอีก คุณลืมไปแล้วเหรอ ค่าเช่าบ้านหลังนี้คุณยังไม่จ่ายเลยนะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการเองอย่างนั้นเหรอ ไหนล่ะเงินคุณ คุณก็มีแต่เงินที่เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นแค่นั้นแหละ
นี่คุณ ฉันช่วยเหลือคนนะ ไม่ได้เอาไปทำสิ่งไม่ดีสักหน่อย
ช่วยเหลือคนอื่นอีกแล้วเหรอ ช่วยคนที่บ้านเราดีกว่าไหม
พี่จอย พี่ฟ้า พอได้แล้ว พี่จอย หนูหิวข้าวอ่ะ พาไปตลาดหน่อยได้ไหม พี่จอย เรื่องแค่นี้ทำไมพี่ต้องทะเลาะกับพี่ฟ้าด้วยอ่ะ พี่ก็รู้ พี่ฟ้าเป็นคนยังไง
ทำไมหวานคิดว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้ล่ะ พี่ช่วยเหลือคนนะ พี่ผิดตรงไหน หวานจำไว้นะ การทำดีย่อมได้ดีเสมอ
หนูก็เห็นพี่ชอบช่วยเหลือเขาตั้งเยอะ แต่ก็ไม่เห็นชีวิตครอบครัวเราจะดีขึ้นเลยสักนิด
เจอคนที่ลำบากกว่า ถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็ต้องช่วยนะหวาน และการทำดีก็อย่าไปหวังผลตอบแทน
ค่ะพี่
พี่ครับ ช่วยผมด้วยนะพี่
มีอะไรเหรอน้อง
วันนี้ผมสอบครับ แล้วก่อนออกจากบ้านนะผมรีบมาก จนลืมหยิบกระเป๋าสะพายมาด้วย บัตรนักศึกษาผมก็อยู่ในนั้นนะพี่ นี่อีกไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยผมก็ต้องเข้าสอบแล้ว ผมขอยืมเงินพี่สักห้าสิบบาทได้ไหมครับ ผมขอร้องนะครับพี่ พี่ช่วยผมด้วยนะ
ได้สิ อ่ะ น้องรีบไปสอบนะ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน แล้วก็ขอให้น้องชายสอบผ่านนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณจริงๆนะครับ
วันนี้เดี๋ยวหนูทำกับข้าวฝีมือหนูให้พี่จอยกับพี่ฟ้าชิมดูนะ
จ้าน้องรักจัดมาเลย
โอเค พี่จอย พี่จอย
หวานจอยเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยพี่ฟ้าหมอยังไม่ออกมาเลย หมอคะ พี่สาวฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการของคนไข้ปลอดภัยดีแล้วนะครับ
แล้วค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่เหรอครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้ถูกชำระเรียบร้อยแล้วครับ
คุณ
พี่ครับ ช่วยผมด้วยนะพี่
มีอะไรเหรอน้อง
วันนี้ผมสอบครับ แล้วก่อนออกจากบ้านนะผมรีบมาก จนลืมหยิบกระเป๋าสะพายมาด้วย บัตรนักศึกษาผมก็อยู่ในนั้นนะพี่ นี่อีกไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยผมก็ต้องเข้าสอบแล้ว ผมขอยืมเงินพี่สักห้าสิบบาทได้ไหมครับ
เจอคนที่ลำบากกว่า ถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็ต้องช่วยนะหวาน และการทำดีก็อย่าไปหวังผลตอบแทน